ก็กลับมากันต่อกับเกม Caster Lover นะฮะ ก็เป็น part ที่3กันแล้วก็ ขอโทษด้วยนะที่คลิปที่แล้วมันไม่มีเสียงก็เพราะว่าแบบ ผมอัดไปแล้วแบบเสียงมันแบบงุ้งมิ้งงุ้งมิ้งเหมือนแบบ ไม่ได้พูดอะไรเลยอ่ะ ก็ขออภัยด้วยนะครับ ก็ ถ้าไม่ได้ตอนนี้ก็กะจะเล่นให้จบเลยดีกว่า จะได้ไปต่อกับโปรเจกต์อื่น แล้วก็ Phantasy Star Online ผมก็เลิกเล่นเรียบร้อยแล้ว ไม่ไหวจริงเร็วยาก มา เล่นต่อ หนึ่งอาทิตย์ผ่านไป หนึ่งอาทิตย์ผ่านไปคุณใช้เวลาร่วมกับทิวมากขึ้น เขาชวนคุณไปเตะบอลด้วยกันตอนเย็นทุกวันจันทร์และพุธ แม้ว่าคุณไม่ได้อยู่ในชมรมฟุตบอลร่วมกับเขา โอ้โหไอ้เหี้ยบังคับกูจะชัด บางครั้งคุณก็ใช้เวลาช่วงเย็นในชมรมแคสเตอร์ ทำให้คุณยิ่งสนิทกับสาวๆโดยเฉพาะกิ๊บ ตื่นเช้ามาคุณก็รีบไปอาบน้ำแต่งตัวและเดินทางไปโรงเรียน ก็ขอบอกไว้ก่อนนะครับว่าตาที่แล้วผมก็แบบ มันจะมีตัวเลือกให้เราเลือกว่าจะจีบสาวคนไหนผมก็เลือกคุณกิฟนะฮะพี่กิฟบุรีกิฟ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 บุรี ทันทีที่เดินมาถึงโรงเรียนทิวซึ่งเล่นฟุตบอลอยู่ในสนามก็ ส่งเสียงทักทายทันที เฮ้ยอานาตะ วันนี้นายตื่นเช้าแฮะมาเล่นบอลให้เหงื่อออกสักหน่อยสนไหม เตะบอลกับทิวไม่ดีกว่า เอาไงดี เตะดีกว่า <laughs> จะได้ไม่เสียน้ำใจเพื่อน เยี่ยมเอาละมาช่วยกันทำหน้าที่เป็นกองกลางให้ทีมฉันหน่อยสิ เอ้ากูอยากเป็น กองหลังอะ กองหลังได้ไหม <laughs> อยาก <coughs> คุณน่าจะตอบไม่นะครับเพราะผมไม่ชอบอะไรวะฟุตบอลแต่กูชอบบาสเกตบอล คุณทิ้งกระเป๋าไว้ข้างสนามก่อนที่จะเดินเข้าไปเล่นฟุตบอลกับทิว ไม่นานนักเวลาเข้าเรียนก็ใกล้เข้ามาคุณเล่นฟุตบอลกับเพื่อนๆจน แทบลืมเวลาเรียนไปเสียแล้ว ทิวเราต้องรีบไปกันแล้วนะ ในตอนนั้นเองสายตาคุณก็พลันไปเห็นกิบลิเดินผ่าน สนามฟุตบอลเธอโบกมือทักทายคุณเบาๆ เอาไงดีอันนี้ดีกว่า ว้าวดาวโรงเรียนส่งยิ้มให้นายนั่นเนี่ยนายฉาใช่ไหม มึงฉาไปตลอดคุณหันไปยักคิ้วให้กับทิว ก่อนจะเดินหน้าเดินไปหากิฟมีเสียงร้องวีดว้าจากเพื่อนไล่หลังมา ก็นิดหน่อยเองนะครับ ไม่น่ากินลูกอมเยอะเลย อยากให้ผมเป็นเทรนเนอร์ให้ไหมครับผมช่วยได้นะ เอาวะ ฟิตเนสนะเออชอบ หัวใจเพิ่มง่ายมากเลย โอ้โหฉากนี้เป็นจุดปั๊มหัวใจชัดๆ อ๋อก็ดีนะวันไหนอยากไปออกกำลังกายก็ชวนผมได้นะผม ยินดีไปเป็นเพื่อน จริงด้วย จริงสิครับ อย่าลืมเรียกผมแล้วกันนะครับ ครับผม คุณกิฟเดินคุณกับกิฟเดินเข้าไปในอาคารด้วยกันสองคนโอเค คุณส่งเธอที่โรงเรียน ทำเอาบรรดานักเรียนทั้งสายชั้นปี3จดจ้องมองที่คุณราวกับตาลาดัง เท่ แง่ล่ะก็กิฟเป็นหนึ่งในไอดอลโรงเรียนแถมยัง มีดีกรีเป็นดาวโรงเรียนด้วย ทุกคนต่างอิจฉาคุณจริงๆที่ได้มีโอกาสตีสนิทกับ คนสวยระดับนี้
คุณกลับมาในห้องเรียนคาบ เรียนวิชาวิทยาศาสตร์เริ่มต้นตั้งแต่ช่วงเช้า วันนี้เราจะมาเรียนประวัติ ของเซลล์กันหน่อยนะ เซลล์เป็นหน่วยพื้นฐานของสิ่งมีชีวิตที่มีขนาดเล็กที่สุด แน่นอนอยู่แล้ว เซลล์พืชเซลล์สัตว์มีองค์ประกอบไม่เหมือนกันนะ เอาละ ฉันขอถามกันหน่อยละกันว่าองค์ประกอบใดที่เซลล์พืช ไม่มีในเซลล์สัตว์ ใครตอบได้บ้างขวัญฤดีเธอตอบได้หรือเปล่า ขวัญรีบยืนขึ้นขณะคิดหาคำตอบ หญิงสาวใช้เวลาคิดนานกว่าปกติบางทีเธออาจลืมไป คุณควรช่วยเธอนะ ว่าไงล่ะ เธอรู้คำตอบไหม อะไรวะ นิวเคลียสไม่ใช่ ไซโตพลาซึม ผนังเซลล์เยื่อหุ้มเซลล์ไม่แต่นี้มัน จะตอบผิดไปเนี่ยเหี้ยกูไม่เก่งวิทยาศาสตร์เรียนทีไรไม่ต้องไปแก้วิทยาศาสตร์เถีย กูแม่งสอบตกทุกคาบแต่งานไปส่ง ทุกงาน ไม่ดี ไซโตพลาซึม ผนังเซลล์คลอโรพลาสต์ ไอ้จำได้ว่าเป็น อะไรเซลล์เนี่ยแหละ ที่มันเกี่ยวเนื้อเยื่อเซลล์ผนังเซลล์หรือเปล่า ผนังเซลล์ เยื่อเซลล์รู้สึกจะเป็น น่าจะใช่ ยังไม่ใช่คำตอบที่ถูกใช่ไหม ไอ้เหี้ยแสดงว่าอันที่สองไอ้สัส จริงๆแล้วความแตกต่างระหว่าง เซลล์พืชกับสัตว์คือผนังเซลล์กับคลอโรพลาสต์ เพื่อนพี่น้องดูคลิปนี้ถ้าดูคลิปนี้อยู่ก็ หาคำตอบให้คุณก็ตอบได้นะครับ คุณตอบผิด คุณตอบผิดแต่ไม่เป็นไรคุณรีบก้มหน้าก้มตาเถอะ แต่ชื่อ ในเวลาเที่ยงตรงทุกคนก็ทยอยกันเดินไปยังโรงอาหาร เฮ้ยอนาตาวันนี้ฉันไปกินข้าวเที่ยงกับนายไม่ได้พอดีหัวหน้าทีมเรียกไปประชุม ที่ห้องชมรมฟุตบอล ไม่เป็นไร ไว้เจอกันนะ โอเคฉันไปละ คุณมองเพื่อนเดินไปจากไม่เดินจากไปแล้วจากนั้นก็รีบไปที่ทานอาหาร คุณเชื่อไหมได้ในโรงอาหารเพียงครู่เดียวเท่านั้นยังเหลือเวลาอีกมากก่อนจะเข้าคาบเรียนช่วงบ่ายคุณจึงเดินไปลานกว้างใต้ต้นไม้ ในตอนนั้นคุณก็เห็นขวัญนั่งอยู่เพียงลำพังบนม้านั่งฝั่งขวามือติดอาคาร เอ๊ะ กิ๊บก็นั่งด้วย คุณหันไปมองฝั่งซ้ายมือพบว่ากิ๊บนั่งอยู่ตรงนั้น เอาไงดีเอาไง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  กูเสียหัวใจสุดนะเนี่ย เล่นมาสอง part กูเพิ่งจะมาสนใจเรื่องหัวใจนะ เอา เดินหากิ๊บหาขวัญ หาขวัญดีกว่า นั่นไงไอ้เหี้ยหัวใจกูลดจนได้ เรียบร้อยแล้วล่ะ ให้ฉันช่วยไหม อ้าวนั่นไงมึงหาเรื่องใส่ตัวแล้วกูน่าจะเลือกอีฟ สบายมากเอาชื่อมาสิ ขวัญยื่นเอกสารให้คุณจากนั้นคุณก็ช่วยขวัญทำงานของเธอ จนกระทั่งเสียงออดดังไอเสียงออดเตือนให้เข้าเรียนช่วงบ่ายคุณกับขวัญจึงรีบไปที่ห้องเรียนพร้อมกัน เมื่อถึงเวลาหลังเลิกเรียนทุกคนก็รีบกลับบ้านทันทีแต่คุณมีนัดกับจิ๊บเพื่อให้เธอช่วยสอนแคสเกมแบบตัวต่อตัวในวันนี้คุณจึง เดินไปหากิ๊บที่ชมรม รอคลิปนี่แหละครับ หมายความว่าไงวะ แบบสไตล์กิบลิ โอ้ไม่บอกกูแล้วกูอยากดูเคล็ดลับ มีเสน่ห์ไม่มีเสน่ห์หน้าตาอย่างนี้โอ้โหน่าประสาท ฟังดูไม่ใช่เรื่องง่ายเท่าไหร่เลยนะ ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายไม่งั้นป่านนี้โอ้โหคนซับกูคงเป็นร้อยอะ คงไม่ขนาดนั้นหรอกมั้ง สนไม่สนสน คุณกิฟเปิดเว็บแคมและจัดรายการผ่านการีน่า การพากย์สดร่วมกันระหว่างคุณกับกิฟเป็นไปได้ด้วยดี หลายคนชอบคุณมากและหลายคนก็คิดว่าคุณกับกิฟเป็นคู่รักกันจริงๆ มีคนคอมเมนต์เชียร์ให้คุณแบบรักกิฟตอนที่กำลังจัดรายการ อะไรดิ อะไร โอ้โหขี้ โอ้โหน่าสงสาร หญิงสาวหน้าแดงก่ำให้ กับคำสารภาพรักของคุณแม้ว่ามัน คือการแสดงแต่คุณก็รู้สึกได้ว่าคุณกิฟมีใจตรงกัน อย่างไรก็ตามการจัดรายการครั้งนี้ประสบ ความสำเร็จอย่างมาก เมื่อโรงเรียนปิดคุณกับกิฟก็เดินมาทานอาหารเย็นด้วยกัน ครับ ผมกับขวัญและแป๊กกี้อยู่ใกล้กัน บางครั้งก็เดินไปโรงเรียนด้วยกัน เมื่อได้ยินแบบนั้นสีหน้าของสาว ก็แลดูเศร้าอย่างน่าแปลกใจ เป็นอะไรเหรอกิฟ โอ้โหนี่เขาเป็นเพื่อนเหรอสัส
ถึงแม้ว่าผมจะอยู่ใกล้แบ็กกี้กับขัน แต่พวกเราก็ไม่ได้ใช้เวลาอยู่ร่วมกันแบบนี้นะครับ หญิงสาวเผยยิ้มบางๆอย่างผ่อนคลาย คุณกิฟและ คุณและกิฟรับประทานอาหารเย็นเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เดินออกมาจากร้านอาหาร ทั้งสองยืนรอคุณแม่ของกิฟมารับ จากนั้นแล้วคุณก็เดิน กลับไปที่หอพักของตัวเอง ไม่นาน
ไม่นานนัก วันวาเลนไทน์ก็มาถึงทุกๆปีคุณไม่เคยให้ดอกไม้กับใคร และ ไม่เคยมีใครให้ดอกไม้กับคุณชีวิตโศกเศร้าจับมือกันหน่อยอนาตะ แต่คุณตัดสิน ใจ จะทำให้วันวาเลนไทน์ปีนี้เป็นปีที่พิเศษกว่าทุกๆปีที่ผ่านมา ดูดิซื้อเกมให้กิ๊บซื้อลูกอมซื้อ ดอกกุหลาบเหรอดอกกุหลาบไม่เอาอ่ะมันเชยเขาให้กันบ่อยแล้ว ซื้อเกมเหรอไม่เอา ไม่มีตังค์ นี่ซื้อลูกอมเอา ฮัลโหล วันนี้เป็นวันวาเลนไทน์ นายเตรียมของให้ใครหรือเปล่าแน่แน่ฉันรู้นะ ก็แค่มี คนเดียวนั่นแหละ ขอให้ประสบความสำเร็จนะ ขอบคุณนะ คุณทั้งสองรีบเดินเข้าไปชั้นเรียนทันทีในวันนี้คุณไม่มีสมาธิ เรียนสักเท่าไหร่เพราะจิตใจของคุณจดจ่อไปที่เรื่องของขวัญวันวาเลนไทน์ คุณเกณฑ์คุณก็ เดินมาที่ชมรมและแคสสายตา ก็สำรวจมองรอบห้องหากิ๊บแต่ไม่พบ ทว่า ในตอนนี้เองคุณก็ได้ยินเสียง กระเอมจากด้านหลังกระเอม คือ ผมนึกว่ากิ๊บอยู่ในห้อง คุณก็ ลงใจอยู่ครู่หนึ่ง ใช่ผมมาหากิ๊บเองอะ คุณสูดหายใจลึกๆสุดท้ายคุณจึงตัดสินใจ นี่ไง รับไปเถอะครับซื้ออมแล้วไม่ให้ใครนี่ชิบหายคุณยื่นของขวัญให้กิ๊บ เธอจึงรีบรับไว้ คุณยืนเงียบไปครู่ใหญ่ไม่รู้จะพูดอะไรหลังจากนั้นทั้งสองยืนเขินอยู่หน้าห้องชมรมจน บรรดาเด็กๆที่เดินผ่านมา
ออดเซลล์ไม่ได้ ก็ถ้าจะรู้ สีหน้าของอีกฝ่ายแสดงให้เห็น ว่าเธออยากคุยกับคุณ คุณจึงตัดสินใจ บอกตามตรงว่า นี่ดิสัส เตรียมจีบสาวในทันทีบอกว่าในฐานะเพื่อนสนิทที่ชิบหายเนี่ยไอ้สัส ผมชอบกิ๊บมากชอบมานานแล้วด้วย ผมไม่อาจไม่ผมอาจไม่เคยกล้าพูดคำนี้ออกมาแต่ตอนนี้ผมมั่นใจว่า คุณคิดอย่างไรกับกิ๊บ กิ๊บครับ เห็นว่ารังเกียจความหัวใจดูไหม คุณได้ยินอีกฝ่ายพูดเช่นนั้นคุณก็แทบใจสลายคุณ ยืนนิ่งอึ้ง ในทันที โอ้โห ชิบหาย คุณ ทั้งให้ประเรียน อยู่บนทางเดินหน้าคุณบนทาง มาเพื่อครับ
ก็กลับมากันต่อดีกว่า เมื่อกี้ ไปรษณีย์มาส่งของ
โอ้โหเสียงก็ โอเคก็จบกันไปแล้ว ไปต่อกับ chapter 7 ก็ถ้าผมจะเป็นใจให้ผมต่อครับ ก็มาดู โอเคบ๊ายบาย